อาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของยายนง วันศุกร์ที่สิบหกวันศุกร์ที่สิบหกเนาะพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ที่สิบหก พฤษภาสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ก่อนพี่น้อง ลาวพัฒนาบนมันออกแปดห้า ล่างนี่คือเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ล่าบนแปดห้าล่าง เจ็ดเก้า เป็นยังไงพี่น้อง หมานกับของยายนงบ่เข้าตกกลับ ของยายนงนี่ขั้นหลุดนี่บ่บ่เกินงวดเดียวหลุดกลับขึ้นมาเก่าได้อพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆติดตามยายนงไปเรื่อยๆเด้อ ของยายนงบ่หลุดบ่เกินสองงวดพี่น้อง ของยายนงนั่น หลุดบ่เกินสองงวดกลับขึ้นมา มือมือวันศุกร์เข้ามือวันจันทร์หลุดมือวันพุธกลับมาเข้าจังสิเห็นบ่พี่น้อง เข้าแปดห้าห้าแปดเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเลขยายนงคนบ่ได้ปักหลักเด้ เลขลาว ให้ว่าหลุดนี่บ่เกินสองงวด เลขยายนง เก่งอยู่เด้แม่นอยู่เด้ ยอมรับอยู่ หลุดบ่เกินสองงวด เอฟ ซี ก็ติดตามไปเรื่อย เดี๋ยว แป๊บหา อืมมันเขียนย่อยักษ์ อย่าเอา มันมันยายหน้าได้อพี่น้องเด้อ ยายนง โอ้ ไปเขียนยายหน้ายายนงก็ได้ยายหน้าอยู่ เด่นบนล่าง เอาเด่นบนล่างอยู่ใส่ เห็นตัวเลขวิน ใส่นอเด่นบนล่างวะนี่ อ๋อ เดี๋ยวได้บาทนี่เด้อ ลาว เอามาเบิ่งไปนอกบ้านนี่เด่นบนล่าง ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เอาเขียนแล้วก็เขียนว่าเป็นหยัง เพิ่นเด่นหก เพราะว่ายายโน่งเพิ่นนั่น เขียนหกห้าเจ็ดนะ อันนี้เขียนห้าหกเจ็ดมันจิเบิ่งง่ายนะพี่น้อง ยายโน่งยายโน่งเพิ่นเขียนหก ห้าเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามาเขียนเป็นห้าหกเจ็ดมันจิไล่ง่ายเบิ่งง่ายกว่ากันนะ เลขวิน สองสามสี่ สองสามสี่ สอง สาม สี่ แปด เก้าเลขวินได้อพี่น้อง สองสามสี่แปดเก้านี่เลขวิน คือยังว่าหั่นล่ะ มามักเพิ่นจับคู่จับหยังเฮากับวินออกอยู่ในนี่ หกสอง แม่นบ่ โอ้ยหกสองล่ะเพิ่นเขียนหกกับเก้าตัวเดียวกัน เพิ่นเขียนต่อกันมา เอาตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องหกสองนี่ล่ะ หกสาม หกสี่ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอา มักหกสองหรือมักเก้าสองมักหกสามหรือมักเก้าสามกับพิจารณาเบิ่งเอา หกแปด ห้าสาม ห้าหก ห้าสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก ตกกัน เจ็ดแปด เจ็ดสอง มันก็อยู่ในชุดวินคือคือเก่าเด้อพี่น้องได้อยู่ในชุดวินที่เก่า ตกกันเพิ่นนี่ เห็นบ่เจ็ดกับแปด กับเจ็ดสองก็อยู่ในเลขวินเพิ่นคือเก่า อยู่ในนี่แหละพี่น้อง อันนี้ตกกัน ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เน้นหกสาม หกแปด ห้าหก เจ็ดหก หนึ่งสองสามสี่ เพิ่นเน้น เพิ่นเน้นเพิ่นเด่นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาวันศุกร์ มือเดียวกันกับรัฐบาลไทยแต่รัฐบาลไทยสี่โมงแลงลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง วันศุกร์ที่สิบหกนี่เอาสองต่อสองเบิดเลยทั้งไทยทั้งลาว เด่นบนล่างเพื่อนนี่หาหกเจ็ด เลขติดเลขวิ่งเพื่อนนี่ก็คือ สองสามสี่แปดเก้า จับคู่บนล่างไปกับ หกสองหกสามหกสี่หกแปด ห้าสามห้าหกห้าสอง เจ็ดสาม เจ็ด เจ็ดหก ตกกันนี่คือ แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองตกกันได้พี่น้องเด้อ เด่นที่ หกสามหกแปด ห้าหกแล้วก็เจ็ดหกโอ้เน้นติดหกหมดเลย เน้นติดหกหมดเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องนี่แคปเอาลายมือเพิ่นเห็นบ่เพิ่นเขียนนี่ เพิ่นว่าระวังเก้าเพิ่นว่าระวังหกเป็นเก้าเด้อ หกสองเก้าสอง หกสามเก้าสาม นี่เพิ่นเขียนตัวไว้นี่ แต่ว่าเฮาก็บ่เขียนพี่น้องเลขมันหลายตัวให้ พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเอา เน้นสี่คู่สี่หางนี่ มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง นี่ลายมือเพิ่นนี่ล่ะ ยายนงคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องมักชอบตัวใดก็ ค่อยว่ากัน หลังจากรัฐบาลไทยแล้วแล้ว อ่าขอบุญขอบคุณยายนงหลายๆที่แบ่งปันแนวทางและพัฒนา ขอให้โชคมานกันสุขผู้สุขคนทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม